อุดหนุนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อผงเสื้อผ้า
สวัสดีนะคะช่องแม่ดากกอกนะคะดูบรรยากาศนะคะ
เอฟซีอุดหนุน
และบรรยากาศยามเย็นค่ะ
เมื่อกี้นี่ก็เป็นรถที่มารับปลาร้านะครับ ปลาร้าสับ
นี่นะคะ
อ๋อ รถมารับมารับ
ปลาร้าสับของ
ก็
ปลาร้า
เดินหน้าหนูนานะครับ
มีรถ เคอรี่มา
สับปลาร้ากกอก
มารับปลาร้า
รับของส่ง
แน่นอน
อ๋อมารับปลาร้า
ของ
รับปลาร้าปลา
ทุกวันค่ะรับของ
ยอด
บอง
ส่งของทุกวันเนาะ
ไม่ว่าจะทำอะไรขาย
นะคะ
ขายได้หมด
อ่า
แล้วกี่กล่องไม่รู้ประมาณ
ห้าสิบสามแล้วนะคะห้าสิบสามแล้วเด้อ
ยี่สิบกล่องใช่ไหมยี่สิบกล่อง กล่องหนึ่งก็ประมาณสักเอ่อน่าจะเป็นสามสามกระปุกข้างใน ยี่สิบกล่องก็ประมาณเกือบร้อยร้อยกระปุก ออเดอร์สุดยอด
นี่ค่ะ อาจารย์ศิลป์ก็จะนั่งอยู่นี่ ท่านบอกว่า ทุ่มหนึ่งจะไปสอนให้อยู่ที่บ้านแม่ผู้ใหญ่เนาะ
สวัสดีครับ
มาก็ถ่ายกันโอ้เงียบกริบเลยวันนี้
อ๋อเหรอ อ๋อเหรออ๋อแวะจอดเหรอ
สั้นๆเนาะ
ไม่จอดพอดีไปกัน
ไม่มีอะไรจะคืบหน้าไปจาก
อ๋อ
รายงานให้ดูในคลิปไปเรื่อยๆนะครับเนาะสวัสดีครับ
ยายพันหกแล้วขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนะว่า
ยังไม่ถึงสองพันเลย
ตอนเย็นมา เอ่อที่บ้านผู้ใหญ่ก็ได้ ผมจะแนะนำเกี่ยวกับการทำมาปกเผื่อทำคลิป ช่วงประมาณหนึ่งทุ่ม
นี่นะคะแม่ดาก็จะไม่กลับบ้านหรอกค่ะ รอเรียนนะคะ มีอาจารย์มาสอนให้ทั้งทีก็ต้อง
เรียนค่ะ
เรียนค่ะ ต้องไปเรียนนะคะ เพราะว่าเรายังทำไม่เป็นเยอะเลยค่ะ
ยังไม่ถึงสองพันเลย
ที่ลงคลิปเยอะ
ใช่
ๆเกณฑ์ผ่านเกณฑ์หรือยัง
ผ่านแล้วค่ะพันหกแล้ว
เออลง ลง เอ่อ ชั่วโมงอ่ะ
ชั่วโมงก็อ่าหนึ่ง
ชั่วโมงยังไม่ผ่าน
หนึ่งพันแปดร้อยชั่วโมง
เออก็ก็ตอนนี้มันผ่านหนึ่งพันซับให้พี่เน้นเรื่องของการทำ ทำคลิปให้คนเข้าไปดู
ค่ะ
เพราะไลฟ์สดเนี่ย
ตอนสดไม่ฉันก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์เท่าไหร่นอกจากนี้เนี่ย
เออ ก็ตอนนี้คือทำคลิป
ค่ะ
พยายามทำเน้นเรื่องทำคลิป
ค่ะ ตามที่
แล้วถ้า
ทำคลิปให้เยอะๆบอกค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะถ้า ถ้าไลฟ์สดมันจะหนึ่งก็คือไลฟ์สด มันจะ ไลฟ์สดก็โอเคได้แต่เราเน้นทำคลิป
ค่ะ
ช่วงว่างก็ไลฟ์สด
ค่ะ
เพราะถ้าทำคลิปมันมีโอกาสที่ชั่วโมงจะ ผ่านเกณฑ์มากกว่า
จะจะใช่ค่ะ
เวลาไลฟ์สดเนี่ยคนเขาไม่ดูเราย้อนหลัง
ใช่ค่ะ
อ่านอกจากมีประเด็นอ่ะที่เขาจะดูย้อนหลัง
ค่ะ ไลฟ์สดฉันก็ไลฟ์ไม่นานสามสิบนาทีฉันก็ลงฉันไม่ไลฟ์เยอะ
ครับ
ของค่อย
ก็ไลฟ์แค่นี้นี่หน่อยหน่อยยี่สิบนาที
ไลฟ์ยาวสองชั่วโมงเลย
ไม่ไม่ไม่ไลฟ์ยาวเพราะว่าไม่มีใครไปดูยาวแล้วขนาดนั้นเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีอะไรที่
อืม
ที่ประทับใจให้เขาดูแบบตลกเฮฮายาวขนาดนั้นใช่ไหม
เดี๋ยวไปให้มันเอง
อืม
ถ้าก็ไลฟ์เอาแค่เออยี่สิบสามสิบนาทีแต่ก็ลง
เหรอ
เพราะว่าแทนกับการที่เราไม่ได้ไปลงคลิปอะไรเงี้ย
อร่อยเลยจริง
เอาก็
ที่เราว่างจากการไม่ได้ไปลงคลิป
ก็ไลฟ์ชั่วโมงยาวๆอยากให้ได้ชั่วโมงเยอะๆไงจะได้ผ่าน
ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่ไม่
จะได้ผ่านเกณฑ์ไว
เออไลฟ์ไลฟ์เขาไม่นับชั่วโมงให้
ไม่เขาไม่ค่อยรับ
ๆไลฟ์เขาไม่ได้นับเหรอคะ
เอ่อไม่นับ
ใช่
นับต่อเมื่อเราลงไลฟ์แล้วมีคนเข้าไปดูตาม
ใช่
เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องตั้งไลฟ์
อ๋อ
ข้ามคืน
นี่ก็แสดงว่าเข้าใจผิดเนาะ
ครับผม
ใช่
เข้าใจแบบผิดๆเนาะ
อืม
อุ้ยไล
ต้องฟังเนี่ย
ไลข้ามวันข้ามคืนเลยบอกว่าจะได้ให้ชั่วโมงมันผ่านไว
เออ ไม่ฮะ ไม่ไม่ไม่เขาไม่นับให้ฮะ
อืม อ่าอ่าเร็วเร็วขอสามสิบสามสิบสามสิบไลค์สามสิบไลค์อีกนาทีหนึ่งอีกนาทีหนึ่งจะลงไลค์เร็ว
ๆถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปเรียนกับอาจารย์แล้วเย็นนี้จะได้รู้เนาะ
นะคะนะคะดูค่ะ
ต้องไปเรียนกับอาจารย์ศีลแล้วนะคะ
อันก็ไม่ค่อยชอบไลฟ์เท่าไหร่บ่พูดไม่เก่งไม่รู้จะพูดอะไร
อ่าเดี๋ยวครับ ขอคิดหน่อยขอคิดหน่อย
เอาขออีกไลฟ์หนึ่งไลฟ์หนึ่งจะลงจะลงนะคะขอบคุณนะคะ
โอ้ไม่ได้ถ่ายนั้น
ขอบคุณนะคะ
แต่บรรยากาศเนาะ
ขอบคุณค่ะเอามาเลยค่ะอย่าลืมนะคะ ชามารีพีชค่ะชามารีพีชนะคะ
ค่ะนี่ก็คือคำแนะนำของอาจารย์ศีลเนาะ
ศูนย์หกสามสามสองสามห้าศูนย์หนึ่งสี่นะคะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวแม่ดาก็จะปฏิบัติตามนะคะ
ชามารีพีชรีอาค่ะ
อะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับ เดี๋ยวเราทำไง
ดูแลสุขภาพนะคะ
โอ้โหแล้วเป็นไงครับ
รีอา
รอพิมพ์